สวัสดีทุกท่านนะครับ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 1โดยกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษานะครับจัดทำวิดีโอชุดนี้ขึ้นเพื่อให้โรงเรียนในสังกัดนะครับที่เข้าร่วมรับการประเมิน ITA สถานศึกษาออนไลน์นะครับในปีงบประมาณพ.ศ. 2565 นะครับได้ทำความเข้าใจ และศึกษาแนวทางการ จัดเตรียมข้อมูล หรือการประเมินนะครับภายในปีงบประมาณนี้นะครับ โดยในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นการนำเสนอข้อมูลเรื่องของความสำคัญของการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของเครื่องมือที่ใช้ในการประเมิน ITA ในครั้งนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นวิดีโอชุดที่2นะครับที่จะนำเสนอในเรื่องของรายละเอียด การนำเสนอข้อมูล Open Data หรือว่าที่เรียกว่า OIT นะครับของสถานศึกษานะครับโดยจะเป็น ในส่วนของ ศึกษานิเทศอีกท่านหนึ่งนะครับ โดยในวิดีโอชุดแรกนี้ผมศึกษานิเทศคำลนสะอาดนะครับศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต1นะครับก็จะเป็นผู้ให้ข้อมูล ดังนี้ครับ สืบเนื่องจากแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ ชาตินะครับประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบพ.ศ. 2511 ถึง 2580 โดยมีเป้าหมายให้ประเทศไทยปลอดการทุจริตและประพฤติมิชอบ ซึ่งมีตัวชี้วัดที่สำคัญคือ ดัชนีการรับรู้การทุจริต ของประเทศไทยนะครับหรือที่เรียกว่า CPI Corruption Perception Index โดยกำหนดค่าเป้าหมายของ CPI ไว้ว่าภายในปีพ.ศ. 2565 จะต้องมีระดับคะแนน 50 คะแนน และ 57 คะแนนภายในปีพ.ศ. 2570 ซึ่งคะแนนและอันดับดัชนีการรับรู้การทุจริต ในปีพ.ศ. 2564 ของประเทศไทย ได้ 35 คะแนน เป็นอันดับที่ 110 จาก 180 ประเทศ และในระดับภูมิภาคเอเชียอยู่ในลำดับที่ 6 โดยภายใต้แผนบูรณาการ การต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดทำโครงการ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยกำหนดงานใน 4 กิจกรรม ดังนี้ 1. การดำเนินกิจกรรมตามโครงการโรงเรียนสุจริต 2. การขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา 3. การดำเนินกิจกรรมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุจริต และ 4. การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยกิจกรรมที่เราจะศึกษากันวันนี้นะครับ คือกิจกรรมที่ 4 การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ โดยในปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 กำหนดค่าเป้าหมายว่า 80% ของโรงเรียนที่เข้าร่วมรับการประเมินเนี่ยมีคะแนน 85 คะแนนขึ้นไป หรือถ้าเทียบเป็นระดับก็จะอยู่ในระดับ A ขึ้นไปนะครับ โดยการประเมิน ITA เนี่ยเป็นเครื่องมือในเชิงบวกที่ช่วยให้หน่วยงานรับทราบถึงสถานะหรือปัญหาในการดำเนินงานเปรียบเสมือนการตรวจสุขภาพประจำปี ซึ่งผลที่ได้จะนำไปปรับปรุงพัฒนาองค์กรในปีงบประมาณถัดไปครับ ให้มีประสิทธิภาพในการดำเนินงาน การให้บริการและการอำนวยความสะดวกให้ประชาชนดียิ่งขึ้น โดยเครื่องมือการประเมิน ITA ประกอบด้วย แบบวัดการรับรู้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายใน หรือที่เรียกสั้นๆว่า IIT แบบวัดการรับรู้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอก หรือ EIT และแบบตรวจการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะ OIT โดยมีการกำหนดค่าคะแนนไว้ดังนี้นะครับ IIT เนี่ย 30 คะแนน EIT 30 คะแนน และ OIT 40 คะแนน ซึ่งเครื่องมือทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ จะประกอบไปด้วยกันทั้งหมดเนี่ย 10 ตัวชี้วัด IIT จะมี 5 ตัวชี้วัด EIT จะมี 3 ตัวชี้วัด และ OIT มี 2 ตัวชี้วัดครับ ตามลำดับ ซึ่งผลคะแนนและลำดับของการประเมินนะครับ จะมีทั้งหมด 100 คะแนนนะครับ เป็นคะแนนเต็ม และมีระดับการประเมินทั้งหมด 7 ระดับ โดยจะแบ่งเป็น AA A B C จนถึง F นะครับ ซึ่งเป้าหมายที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 1กำหนดไว้ ก็จะเป็น80%ของโรงเรียนนะครับ มีค่าคะแนน 85 คะแนนขึ้นไปนะครับ อยู่ในช่องที่ 2 ตรงนี้นะครับ ที่เรียกว่าได้ระดับ A ขึ้นไป โดยเครื่องมือ IIT เนี่ยที่ประกอบด้วย 5 ตัวชี้วัดเนี่ยเขาดูอะไรบ้าง ตัวชี้วัดที่ 1 นะครับ การปฏิบัติหน้าที่ ตัวชี้วัดที่ 2 การใช้งบประมาณ ตัวชี้วัดที่ 3 การใช้อำนาจ ตัวชี้วัดที่ 4 การใช้ทรัพย์สินของราชการ และตัวชี้วัดที่ 5 การแก้ไขปัญหาการทุจริตของหน่วยงานนะครับ ซึ่งการเครื่องมือที่ใช้นะครับของ IIT จะเป็นแบบสอบถามนะครับ โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 1เนี่ยจะทำเป็น Google Form โดยใน 2 ปีที่ผ่านมาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 1เนี่ยกำหนดให้โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ซึ่งในเขตมี 50 โรงเรียน เข้าร่วมรับการประเมินนะครับ ทั้ง 50 โรงเรียนก็จะเคยทำแล้วอันนี้ จะเป็นแบบสอบถาม ซึ่งเข้าไปเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นการเลือกเครือข่ายนะครับ ตามรูปที่ 1 แล้วก็จะเป็นการเลือกโรงเรียน หลังจากนั้นนะครับ ผู้ที่ตอบก็จะต้องใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน เดี๋ยวจะแจ้งนะครับว่าใครบ้างจะต้องเป็นผู้ตอบและผู้ตอบใช้จำนวนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวดูกันไปต่อก่อน ต่อไปนะครับ เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นข้อคำถาม ซึ่งจะเป็น 5 ตัวชี้วัด 30 ข้อนะครับ โดยตัวอย่างข้อคำถามก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างเช่น บุคลากรในสถานศึกษาของท่านปฏิบัติ หรือให้บริการแก่ผู้มาติดต่อตามประเด็นดังต่อไปนี้มากน้อยเพียงใดนะครับ อันนี้จะเป็นคำถามแบบเป็นคำตอบแบบเลือกตอบนะครับ เป็นไปตามขั้นตอนที่กำหนด ไม่มีเลย 2 นี่หมายถึงน้อยนะครับ 1 หมายถึงไม่มีเลย 2 หมายถึงน้อย 3 หมายถึงมาก หรือมากที่สุดนะครับ ผู้ตอบก็เลือกตอบได้ เป็นไปตามระยะเวลาที่กำหนดหรือไม่นะครับ และอันนี้จะเป็นข้อคำถามนะครับ ตัวอย่างจาก i5 และ i6 นะครับ เมื่อเราตอบครบแล้วเนี่ยทั้งหมดนะครับ ก็กดถัดไปนะครับ มันจะมีทั้งหมด 17 หน้า เป็นแบบที่ของสำนักงานเขตพื้นที่นะครับทำเอาไว้ ก็จะเป็นการตอบข้อมูล เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ ไม่ได้ส่งผลหรือว่าทำให้เกิดความยุ่งยากกับโรงเรียนมากนะครับ เพียงแต่ต้อง ให้คนเข้ามาตอบ นะครับ เมื่อครั้งที่แล้วนะครับที่มีการประเมิน ก็เกิดข้อคำถาม หรือว่าข้อสงสัยนะครับ ซึ่งสน.ก็พยายามตอบข้อคำถามทั้งหมดนะครับ ซึ่งจะมีข้อผิดพลาดเล็กๆที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนก็คือโรงเรียนเนี่ยบางโรง ที่ประเมินไปแล้วไม่ได้มีการให้ครูเข้าไปตอบหรืออาจจะลืมไปครับ เพราะเราทำ Timeline ไว้ก่อน นะครับ แต่เดี๋ยวดูไปก่อนนะครับ เดี๋ยว จะบอกว่าให้ทำยังไงเมื่อไหร่บ้างนะครับ เดี๋ยวจะมี Timeline ให้ในส่วนท้าย ต่อไปเป็นแบบ EIT นะครับ EIT เนี่ยจะมีด้วยกัน 3 ตัวชี้วัด ก็คือ จะเป็นตัวชี้วัดของคุณภาพการดำเนินงาน ประสิทธิภาพการสื่อสาร และการปรับปรุงระบบการทำงานนะครับ EIT ก็จะเป็นแบบสอบถามเช่นเดียวกัน แต่จะถามบุคคลภายนอกนะครับ IIT เมื่อกี้เป็นบุคคล ภายในหน่วยงาน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายใน EIT เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอก นะครับ ซึ่งลักษณะของแบบสอบถามก็จะเป็นเช่นเดียวกัน ที่ต้องใส่ก็คือการเลือกโรงเรียนนะครับ การกรอก ข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชน นะครับ แล้วก็ตอบข้อคำถามครับ อันนี้เป็นตัวอย่างข้อคำถาม ด้านคุณภาพการดำเนินงานนะครับ เจ้าหน้าที่ของสถานศึกษาที่ท่านติดต่อปฏิบัติงานหรือให้บริการแก่ท่านตามประเด็นต่อไปนี้มากน้อยเพียงใด 1 ก็หมายถึงน้อยที่สุดนะครับ ไปจนถึงมากที่สุดระดับ 4 ก็คือ เป็นไปตามลำดับขั้นตอนที่กำหนดไหม เป็นไปตามระยะเวลาไหมนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของจำนวนผู้ตอบแบบสอบถาม IIT และ EIT โดยเครื่องมือทางด้านซ้ายนะครับ ผู้ตอบต่อมานะครับอันนี้เราจะมาดูกัน IIT นะครับ ผู้ที่ตอบเนี่ย ก็อย่างที่สน.บอกไปแล้วก็คือ IIT เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายใน ผู้ที่ตอบ ก็จะเป็น ผู้อำนวยการสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ โดยหลักเกณฑ์กำหนดไว้ว่าดำรงตำแหน่ง ที่ สถานศึกษามาไม่น้อยกว่า 1 ปีนะครับ ก็คือจะ รับรู้เกี่ยวกับการดำเนินงานของสถานศึกษา เป็นอย่างดีแล้วก็มาตอบ คราวนี้จำนวนที่จะตอบเท่าไหร่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 1เนี่ยเฉพาะเขตเราเนี่ยกำหนดไว้ว่า กรณีที่ มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวมถึงผู้อำนวยการด้วยเนี่ย ไม่ถึง 20 คน ให้ตอบทุกคน นะครับ ถ้ามีมากกว่า 20 คนขึ้นไป ก็ให้ตอบอย่างน้อย 20 คน นะครับ EIT เป็น ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอก นะครับ ผู้ที่ตอบ ก็จะประกอบไปด้วยคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ค้าภาครัฐ หรือว่าผู้ปกครองนะครับ มีหลักเกณฑ์อยู่ว่าเป็นผู้ที่เคยมาติดต่อประสานงาน หรือขอรับบริการกับสถานศึกษา นะครับ โดยกำหนดจำนวน ไว้ 15-20 รายนะครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างแบบตอบ OIT นะครับ เมื่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาส่งลิงก์ ให้ โรงเรียนนะครับที่มีการจัดทำเว็บไซต์ของโรงเรียน ซึ่งมีการเปิดเผยข้อมูลครบ แล้วเนี่ย ตามตัวชี้วัดนะครับ ซึ่งใน OIT จะประกอบไปด้วย 2 ตัวชี้วัด 43 ตัวชี้วัดย่อย นะครับ โรงเรียนก็นำข้อมูล จากหน้าเว็บไซต์ มากรอกผ่านแบบตอบ OIT ซึ่งเข้าไปในส่วนแรกเนี่ยจะต้องกรอกข้อมูล ซึ่งเป็นข้อมูลเว็บไซต์หลักของสถานศึกษานะครับ ที่ใช้งานอยู่ปัจจุบัน นะครับ ก็กรอกข้อมูลเข้าไปตรงนี้ หลังจากนั้นเนี่ย เข้าไปเนี่ยโรงเรียน ที่เข้าร่วมการประเมินในปีนี้นะครับ ทั้งหมด 172 โรงเรียนจะต้องตอบ OIT นะครับ ซึ่งเราเรียกย่อๆว่า O1 เนี่ย มันจะมีทั้งหมด 43 ตัวนะครับ ก็เราเรียกว่า O1 ถึง O43 โดยโรงเรียนที่เข้ารับการประเมินปีนี้เป็นปีแรก O42 และ O43 ไม่ต้องรายงานนะครับ เดี๋ยวเราจะมีคะแนนให้ในส่วนนั้น ส่วนโรงเรียนที่ ประเมินมาแล้วปีนี้เป็นปีที่ 3 คือโรงเรียน คุณภาพประจำตำบลจะต้องตอบครบทุก O นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการตอบ OIT นะครับ โดยของเราเนี่ยจะมี ลิงก์ในแต่ละ O เตรียมไว้ให้ทั้งหมด 4 ลิงก์นะครับ แต่ตอนนี้มันจะโชว์แค่ 2 ลิงก์ แล้วก็จะมีลงไปอีกมีทั้งหมด 4 ลิงก์ แต่โรงเรียนไม่จำเป็นต้องตอบทั้ง 4 ลิงก์ สามารถตอบลิงก์เดียวก็ได้แล้วครับ อันนี้ยกตัวอย่างเช่น O1 ครับ เรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างสถานศึกษา นะครับ ซึ่งจะแสดงแผนผัง โครงสร้างการแบ่งส่วนงานราชการของสถานศึกษา ประกอบไปด้วยตำแหน่งที่สำคัญนะครับ กลุ่มหน่วย องค์กรคณะบุคคลเป็นต้นนะครับ โรงเรียนเวลาจะตอบเนี่ย ก็จะต้องไป กดที่ โครงสร้างนะครับในหน้าเว็บไซต์ อันนี้ก็จะเป็นของโรงเรียนบ้านเบิกไพนะครับ กดไปที่หน้าโครงสร้างจะอยู่ตรงส่วนนี้นะครับ ของ เว็บไซต์ ของโรงเรียนครับ พอกดไปปุ๊บจะขึ้นหน้านี้ โชว์หน้าโครงสร้างการบริหารงาน นะครับ สำหรับโรงเรียนที่จะตอบก็จะต้องก๊อป URL จากด้านบนตรงนี้ คลุมดำคลิกขวาแล้วก็ Copy คัดลอกมาแล้วก็มาวางช่องนี้ครับ จะเหมือนกันครับ ใน O นี้เราแสดงข้อมูลในหนึ่งหน้าเท่านั้นครับมิฉะนั้นก็เป็นลิงก์เดียวนะครับลิงก์เดียว จากเมื่อกี้นี้ที่บอกไว้แล้วว่าเป็นเว็บไซต์หลักของสถานศึกษานี่ครับ บ้านเบิกไพสคูลนะครับ อยู่ใน Blogspot นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านเบิกไพสคูล Blogspot อย่างนี้ถือว่าถูกต้องครับ ก็วางไปแบบนี้ครับ แล้วก็กดถัดไปครับ มันจะมีปุ่มถัดไปอยู่ด้านล่าง ตอบจนครบ 43 O นะครับ ถ้าโรงเรียนไหนยังไม่มี O12 หรือ O43 ก็ยังไม่ต้องตอบข้ามไปได้ครับ คราวนี้ต่อมาดูกรณีที่เราทำมาแล้วครับ 2 ปี แล้วก็ยังเกิดปัญหาอยู่นะครับ โดยในปีแรกๆเนี่ยเราจะมีการอลุ่มอล่วยให้นะครับสำหรับโรงเรียนที่นำเสนอข้อมูลแล้วยังไม่ถูกต้องครับ แต่ปีนี้เน้นย้ำว่าอาจจะต้องปรับให้ถูกต้องนะครับ อันนี้เป็นกรณีตัวอย่างนะครับการตอบ OIT มาแล้วจะส่งผลต่อคะแนนครับ เช่นนะครับ เมื่อกดลิงก์เมื่อกี้ครับ เมื่อสักครู่นี้ที่นำลิงก์ไปวางแล้วเนี่ย เมื่อคณะกรรมการตรวจ O นะครับ กดไปที่ลิงก์ที่โรงเรียนส่งมานะครับ แล้วขึ้นข้อมูลครับที่ไม่อยู่บนหน้าเว็บไซต์หลัก หรือข้อมูลเด้งไปอยู่ที่เว็บไซต์อื่น ที่ไม่ใช่เว็บไซต์หลักเลย หรือเป็นข้อมูลอื่นที่ไม่ได้แสดงถึง O นั้นๆ